สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้วันพฤหัสนะต้องบอกว่าตอนแรกๆของเช้าวันนี้มาด้วยความหวัง
ครับ ครับ ดูมันจะดี ครับ
ดูแล้วสดใสซาบซ่านว่าจะน่าจะขึ้นต่ออะไรอย่างเงี้ย
น่าผิดหวังเลยวันนี้ครับ
แต่ จริงๆมันก็ขึ้นต่อนะแต่ขึ้นนิดเดียวนะครับบวกไปสัก
ครับ
4-5 จุดมั้งนิดเดียวเองนะครับนะ
ครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเพื่อนบ้านเราวันนี้เองส่วนใหญ่เขาก็ดีดรับฝั่งอเมริกา เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้บวกแรง700กว่าจุดนะครับ
ครับ
ก็เหตุผลก็หลักง่ายๆเลยเรื่องอะไรฮะเรื่อง เงินเฟ้ออเมริกาออกมาถือว่าต่ำกว่าคาดพอต่ำกว่าคาดปุ๊บเขามองไปนู่นเลยเอ้ยยี่เฟดน่าจะลดดอกเบี้ยนะครับก็กลับเล่นประเด็นเดิมนะครับนะจากก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเฟดไม่ลดดอกเบี้ย อันนี้กลับไปว่าจะลดดอกเบี้ยอะไรเงี้ยนะครับนะ
ครับ
มันเป็นแค่การคาดการณ์นะฮะไม่ใช่ว่าเป็นความจริงนะฮะเป็นแค่การคาดการณ์ตลาดนะครับนะแต่ก็ส่งผลให้เขาก็พุ่งขึ้นมาแรงนะครับแล้วก็ผมก็กลายออกมากลุ่มแบงก์ถือว่าแข็งแกร่งนะครับนะ
ครับ
เมื่อวานนี้อเมริกาพุ่งแรงเอเชียเช้านี้เปิดมากระโดดตามกันเลยนะครับนะแล้วก็ยืนจริงต้องบอกว่าถึงตอนนี้เองเขาก็มีย่อๆบ้างนะแต่ก็ยังยืนบวกได้ดีอยู่คือไม่ใช่ย่อแบบถอยลงมาแรงๆอะไรนะครับนะน่าจะเป็นการล็อกกำลังกันไปว่าไปส่วนของบ้านเราเนี่ยผมบอกว่า
ครับ
เราเมื่อวานนี้เราก็ขึ้นแรงแล้วก็ทรงก็สวยด้วยนะว่ามาแบบทรงแบบเหมือนกับแหมน่าจะไปต่อนะครับนะ
ครับ อืมลองดูดีขึ้น
แล้วข้างนอกก็ดูอย่างนี้แล้วผมว่าเช้านี้เราก็น่าจะไปต่อแต่จริงๆแล้ว
ใช่เพราะเขาเขียวกันหมดเลยครับ
ซึ่งเราเปิดมาเราก็บวกได้อย่างเงี้ยแต่บวกไปไม่กี่จุดนะสุดท้ายถอยลงมาฝันค้างเลยเอ๊ะเหมือนกับเหมือนถูกหลอกอ่ะเอ๊ะมันดูดีทำไมมันถอยมาอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับครับตอนแรกเดลต้านี่บวกบวกอยู่กลับมาลบด้วย
ใช่ ลงมาเลยหลายตัวลงมาเลยจากที่เป็นบวกถอยลงมาเลยแล้ววันนี้เอง
นะครับ ครับ
แรงขายหุ้นตัวใหญ่ blue chip นี่มีด้วยนะไม่ใช่ไม่มีมีด้วยนะครับนะแล้วก็บางตัวที่บวกก็บวกนิดหน่อยนะครับนะแล้วก็แน่นอนอีกผลหนึ่งก็คือวันเช้านี้
ครับ
sentiment ตลาดดูแผ่วแล้วก็เอียงลงมาก็จะก็คือมาจากตัวมาสเตอร์
ครับ
จู่ๆนี่โครมมาเลยฮะฟลอร์เลย
โอ้จริงครับ
มาไหนไม่รู้นะฮะมาสเตอร์นะครับนะ
ใช่ครับ ครับจริงๆลงมา2-3 วันแล้วแต่ว่าวันนี้ทิ้งลง
ทิ้งลงเลยวันนี้เปิดมา
ทิ้งแรง ครับ
โดดลงไปเลยนะครับนะ
ครับ
มี big lot ด้วยรายการหนึ่งนะครับนะแต่ถือว่าลงแรงกว่าที่มองไว้เยอะลงจู่ลงมาทั้งที่ถ้ามองกันในเชิงของพื้นฐานนี่ส่วนใหญ่ก็มองว่า
ใช่ครับ
Q4 เนี่ยยังเติบโตได้ดีอยู่เขายังมอง
ยังดีอยู่ครับ
story หุ้นเป็นเชิงบวกนะแต่สุดท้ายหุ้นมันพฤติกรรมหุ้นไปทางเอางี้แล้วกันนะครับนะเราก็เลยมองตกใจอยู่เหมือนกันนะตามก็เลยเหมือนเอ๊ะฉันก็ล็อกขายไปบ้างดีกว่านะครับนะไม่มีอะไรที่ยิงแท้แน่นอนนะสัจธรรมเลยนะอย่าบอกเลยตลาดหุ้นบ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ก็เริ่ม rebound แล้วแหละ
ตลาดหุ้นบ้านเรานี่อย่าไปเชื่ออะไรมันมากนะโอ้จู่ๆมาอยู่เอียงไปเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับนะ
ครับ ครับ ดูไป ใช่ครับ
อันนี้ก็ว่าไปนะครับนะแล้วก็เช้านี้ก็เลยสุดท้ายก็เลยติดลบหน่อยนะครับนะเช้านี้ก็อยู่ที่ 1348.55 ลบไป 4.62 แต่ volume ดีนะ volume น้อย 20,281 ล้านบาทนะครับนะ
ครับ
volume น้อยทรงก็มีความหวังอยู่แต่อย่างว่าต้องเทแบบเนี้ย มันความมั่นใจตลาดที่มันไม่ค่อยมีอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งหายไปนะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้ฉันโหยากจู่ๆมาข้างนอกดูยืนไม่วิ่งเลยนี่ไม่วิ่งนะเดี๋ยวต้องถามทางผู้เกี่ยวข้องนะคุณจะทำยังไงให้มันกลับขึ้นมานะก็ว่าไปนะครับนะส่วน
อืม ครับ จริงครับ
Tfex ครับ
ครับในส่วน Tfex นะครับ SET 50เนี่ยปิดครึ่งเช้าร่วงไป 0.37% นะครับนี่ก็เห็นได้ว่าเมื่อเช้าเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย200 วันอีกรอบหนึ่งตรง 890 นะแล้วก็ ไม่ผ่านนะถอยกลับลงมาทีเนี้ยลงมาแตะตรง 880 เลยตรงเนี้ย 880 เนี่ยมันเป็น low ของเดือนธันวา วันก่อนเบรกลงมาแต่เมื่อวานเนี่ย false break ขึ้นมานะครับวันนี้คือมีเงื่อนไขเลยเดียวเลยนะครับคือต้องยืน 880 ถ้าปิดต่ำกว่า 880 เนี่ยอาการจะไม่ดีมากๆเลยนะครับก็จะลงต่อไปปิด gap ล่างที่เราเคยประเมินเอาไว้นะตรง6ตรง 862 ถึง 864 นะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังไง วันนี้ขอให้ยืนอ่ะยังพอมีลุ้น rebound อยู่นะครับแล้วก็ S50 Series H25 เนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ วันนี้ นะครับลงน้อยกว่าดัชนีนะเหมือนกับ ลงไปประมาณจุดกว่าๆเองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็บ่งชี้ว่าอาจจะยังมีแรง ซื้ออยู่นะครับก็คือถ้าลอง นะครับคาดการณ์ดูเนี่ยอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้เพราะว่าเป็นแรงซื้อที่เหมือนกับพยุงราคาไว้นะครับทำให้ basis เนี่ยหรือส่วนต่างเนี่ยมันเหลือแค่-1 จุดนะครับถือว่าดีขึ้นมากเดี๋ยวให้ดูส่วนต่างค่า basis ตรงนี้นะครับจากเดิมเนี่ย future trade ต่ำกว่า SET 50ประมาณ5จุดนะเหลือแค่จุดเดียว นะครับวันนี้ก็ถือว่าฟื้นมาได้ดีแล้วก็เร็วเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามภาวะนี้อาจจะเป็นแค่ชั่วคราวก็ได้นะครับก็ยังไง ให้ถือ long ต่อแบบระมัดระวังนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยดูภาพเซตนิดนึงว่า1350นี่พอยืนไหวไหมบาทนี้ครับ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเราไม่พูดถึงอะไรอื่นเนี่ยเรามองแบบ sentiment แบบทั่วๆไปนะ
ครับ
มันก็ยังมีโอกาสกลับมายืนอยู่คือว่าเรามองว่าบ่ายนี้อาจจะเป็น sideway แล้วก็ลุ้นประคองตัวกับมีพลิกเป็นบวกได้นะเพราะอย่างที่บอกตลาดช่วงนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรนะทุกอย่างมันก็รอดูงบกันนะบ้านเราก็รอดูงบเหมือนกันฝั่งของหุ้นกลุ่มแบงก์อื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับนะงั้นถ้าข้างนอกยังสดใสอยู่เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสพลิกอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือช่วงบ่ายๆเนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราจะมาชัดเจนขึ้นเพราะดูเหมือนฝั่งยุโรปเปิดปุ๊บเนี่ย
ครับ
volume จะกลับมาแต่ไม่รู้ฝั่งไหนนะที่ผ่านมาเป็นฝั่งขายนะสังเกตว่าจะลงมาค่อนข้างเร็วนะครับนะแต่นี่มาดูไม่แน่แต่ข้างนอกดูโอเคเงี้ยเราอาจจะกลับมาฝั่งซื้อก็ได้นะครับนะงั้นบาทนี้มันก็ยังพอมีลุ้นก้มแก้มอยู่ที่จะทรงตัวแล้วก็มีบวกนิดหน่อยยังมองงั้นนะเพราะยิงดูจากเงื่อนไขต่างๆมันไม่ได้มีอะไรแต่เพื่อว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างบางคนอาจจะมองว่าหนึ่งเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยทรัมป์เนี่ยจะรับตำแหน่งเต็มตัวแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็ดูท่าทางจะมีอะไร action ออกมาเลยนะทันทีนะครับนะอันนี้ก็ต้องมาดูว่ายังไงนะครับนะอันนี้อาจทำให้คนที่เล่นเทรดมาก่อนมันก็ขึ้นมารอปุ๊บเขาอาจจะล็อกขายทำอะไรไปก็มีเหมือนกันนะครับมันก็เลยมีโอกาสที่หุ้นจะยังไม่ค่อยไปไหนในช่วงจากวันพรุ่งนี้ถึงวันจันทร์เนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นจนกว่าจะมีอะไรชัดเจนปุ๊บอาจจะขยับตามอีกทีหนึ่งนะครับนะนั้นติดตามช่วงนี้ก็ต้องติดตามแล้วก็ด้วยความระวังนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าช่วงนี้เองเป็นสถานการ
ก็จริงครับ ครับ
trading มากกว่านะครับนะก็บาทนี้เรามองแบบนี้คือยังไม่ได้มองเป็นเชิงว่าลงไปเลยไม่ได้มองแบบนั้นนะครับนะเพราะอย่างที่บอกก็คือบ้านเราจริงมันก็ลงมาเยอะนะแล้วก็ ถามว่าลงเพราะอะไรมันก็ไม่เห็นมีปัจจัยอะไรพิเศษชี้นำลงมาขนาดนั้นด้วย
ครับ
นะครับนะเราบ่ายนี้ยังมองลงซื้อขึ้นขายอยู่ตราบใดที่ยืนเหนือ1340นะแต่ถ้าหลุดลงไปก็ไม่เอาเหมือนกันนะถ้าหลุดไปแล้วก็
ครับ
wait and see นะครับนะใต้มองไว้1350แล้วก็1364ครับส่วนตัวหุ้นฮะเรามองตัวเรามองลงซื้อขึ้นขายตัวหุ้นเรามองตัวเน็ตอีสนะนี่เราข้ามมาเล่นหุ้น
มาเล่น DR ดีกว่านะครับตอนนี้หุ้นไทย
DR DR ครับ
ไม่ค่อยมีหวังเท่าไหร่
หุ้นไทยไม่ค่อยมานะแต่ DR ตัวนี้วันนี้ขึ้นมาถือว่ามันขึ้นมาเยอะนะขึ้นมาต่อเนื่องแล้วนะครับนะอันนี้เรามองขายที่แนวต้านเพราะว่าถือว่าขึ้นมาต่อเนื่องนะครับนะแล้วก็ชนแนวต้านที่หนึ่งที่เรามองคือตรง965นะครับนะแล้วที่มันคือมีโดจิด้วยนะฮะเนี่ยวันนี้มีโดจิขึ้นมามันต้อง
นะครับแต่ยิ่งฟื้นเร็วมาก ครับ 6.95ครับ
ระวังตรงนี้มันมีโดจินะถ้ามีโดจิขาขึ้นเมื่อไหร่ก็ระวังเรื่องของการพักตัว
ครับ
แต่ก็ลงมาไปข้างล่างก็เล่น rebound อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้มันอยู่บนก็เลยอาจจะมองเรื่องของการพักตัวมีโอกาสอยู่นั้นเรามองว่าล็อกกันไปในสำหรับตัวของเน็ตอีสขายเงินที่แนวต้านนะครับนะแล้วอีกตัวคือตัว
ครับ
IBF นะครับ IBF นี่ถือว่าลงมาต่อเนื่อง3วันนี้ลงมาโอ้โหเอาเรื่องเอาการนะครับนะเรียกว่าลงมาเยอะนะครับแต่ถ้าอยากลงมาเยอะลงมาเร็วเราเลยมองว่าแบบนี้เองเริ่มน่าสนใจในการซื้อเล่น
ครับ โอ้
rebound นะครับนะเพราะดูจาก volume มันก็ไม่ได้โตอะไรนะครับนะเราบอกว่าน่าจะลงมาแล้วน่าจะเอาอยู่ฮะนะครับนะรับตอนนี้มองอยู่575กับ540 2ที่เนี่ยการซื้อแบบต้องแบบทยอยซื้อนะ570ให้575ก่อนทีนึงถ้าไม่อยู่ต้องมองไปแถว540เลยนะแต่ว่า540 นะครับนะไม่ต้องผีผามากลงแบบทยอยตั้งรับไปเพราะส่งหุ้นมันยังลงอยู่นะครับนะแต่เราเชื่อว่าน่าจะมี
ครับ
rebound สลับสำหรับตัวของ RBF นั้นจังหวะนี้เองตั้งรับที่แนวรับนะส่วน Tfex ครับ
ครับในส่วน Tfex นะครับก็เลือกมา2ตัวเหมือนกันนะครับตัวแรกเนี่ยก็มองตัว KTC นะครับตัวของบัตรเครดิตนะราคานี้ก็ถือว่า แข็งนะและยืนเหนือ50 บาทได้ต่อเนื่องนะครับเริ่มยกฐานสูงขึ้นมาก็มีโอกาสไปทดสอบแนวต้าน52แล้วก็53 บาทนะครับจุด stop เนี่ยให้ไว้ที่49บาท50นะครับก็แนะนำ trading ฝั่ง long ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวของธานีนะตรงนี้ตรงกันข้ามกันนะราคาเนี่ยก็ เกิดรูปแบบที่ยังอยู่ใน sideway down ต่อเนื่องนะแล้วก็เด้งไปไม่พ้นเส้นค่าเฉลี่ย5วันมีโอกาสลงต่อนะก็แนะนำเป็น trading ฝั่ง short นะแนวรับก็บาท25บาท20นะครับ short เก็งกำไรสำหรับตัวของธานีนะครับ บาทเช้านี้แข็งนะครับ ก็ มีการแข่งกันไปก่อนนะครับเมื่อคืนนี้เราก็เริ่มกลับมาอ่อนบ้างนะครับ 34.58 นะครับก็ถือ long ต่อสำหรับ USD Future เพราะว่าเราก็ let profit run มารอบนี้เราก็กะว่า จะ run กำไรยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นไปตามเทรนด์ที่อ่อนแล้วก็สอดคล้องกับ KTX Ahead เราที่ได้ออกไปด้วยนะครับ ปิดท้ายในส่วนของทองคำ 2,700 เมื่อวานนี้ขึ้นไปประชิดติดแนวต้านเลยนะครับก็ยังย่อๆหน่อยช่วง บ่ายวันนี้แต่ก็ให้น้ำหนักนะว่ายังมีโอกาสทะลุผ่านตรง 2,700 ไปได้คืนนี้แล้วก็ไฮเดิมอยู่ที่เนี่ย เดือนธันวานะครับ 2725 เป็นยอด เดียว ยอดที่ใกล้เคียงกับเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับ 2725 ก็มองว่ามีโอกาสไปถึงดังนั้นเนี่ย GO Series S25 เนี่ยนะครับถือลองต่อนะครับใครไม่มีเราย่อนิดหน่อยแล้วก็สะสมลองเพิ่มได้นะครับ
มาดูกันต่อฮะวันนี้ก็ข่าวสารก็
ครับ
มาฟังเรื่อง สำหรับคนที่ได้เงินนะเราไม่ได้เงิน
ครับ
<laughs> นะวันนี้ก็ประกาศแล้วนะว่าใครที่ได้เงิน 10,000 บาทแจกเงินเฟส 2นะครับนะก็เดี๋ยววันที่
ครับ
22 มกราคมนี้ไปตรวจสิทธิ์กันได้เลยนะครับนะ
ครับ
แล้วก็จะเริ่มจ่ายเงินก็วันที่ 27 มกราคม
ครับ
ก่อนตรุษจีนนะก่อนตรุษจีนนะถือว่า
จริงครับ
ให้เงินคุณไปใช้อะไรครับว่าไปนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิด ในกรณีที่มันยังเรียกว่า ยังไม่สำเร็จรอบแรกเขาจะจ่ายอีก3ครั้งนะครับนะคือวันที่28 กุมภาพันธ์28 มีนาแล้วก็28 เมษายนนะครับนะแต่อันนี้ต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนแล้วนะต้องเป็นคนลงทะเบียนแล้วนะครับนะถ้าคุณไม่ลงทะเบียนมาตั้งแต่ก่อนที่ปลายปีที่แล้วเนี่ยถือว่าคุณสละสิทธิ์ไปนะครับนี่ถ้าตามมุมตั้งแบบนี้นะก็รอดูกันต่อไปนะครับเรื่องของตัวของการแจกเงินก็ใครได้เงินก็เรียกว่าแหมก็โอเคนะอยู่ได้เงิน10,000ว่ามันก็ดีกว่าไม่ได้
ครับ ดีกว่าครับ
นะครับอย่าลืมนะตัวเสร็จกันวันที่22นะครับนะแล้วก็แจกกันวันที่27มกราคมนะครับนะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวของ iTel นะครับนะ iTel เขาบอกว่าเขาจะมีการทำซื้อหุ้นคืนครับไม่เกินวงเงิน300ล้านบาทหรือจำนวนทั้งหมด130ล้านหุ้นคิดเป็นประมาณ 9.36% นะครับนะช่วงเวลารับซื้อคือวันที่20มกราคมถึง18กรกฎาคม68อุ๊ยนี่ก็ถือว่าครึ่งปีนะครึ่งปี6 เดือนประมาณ6เดือนได้ถ้ามองอย่างนี้นะ20มกราคมถึง18กรกฎาคม 68นะครับนะก็เรียกว่าตัวของ
ครับ อืม ครับ
iTel นะครับนะซึ่งวันนี้จะขึ้นนะ
อ่า
จะขึ้นไปตามตลาดกันแต่ก็ยังบวกอยู่นะ
วันนี้ อ่า ใช่ครับยังบอกอยู่แต่อาจจะถูก
ยังบวกอยู่
take จาก high มาหน่อย
แล้วก็ทางด้านของ BOJ ครับพนักงานผู้ว่าการ
ครับ
BOJ ครับบอกว่าเขาปีหน้าไม่ใช่ปีหน้าอาทิตย์หน้านะฮะก็จะมีการหารือกันนะฮะกับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ครับ
เดี๋ยวมารอดูว่า BOJ จะทำไหมนะครับนะเพราะช่วงนี้ค่าเงินเยนโอ้แข็งไม่ใช่แข็งอ่อน
จริงครับ อ่อนครับถ้าดู
โอ้ใครที่ญี่ปุ่นช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายิ้มเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ต่ำกว่า 22ช่วงนี้ก็ต่ำกว่า22อันนี้เป็นเทียบกับดอลลาร์
ครับ นี่ดอลลาร์นะครับ อ่า
JYBT
JYT TV ป่ะ
TV
TV
ต่ำกว่า 22ขึ้นมา22นี่อ๋อที่นี่ฮะ
ครับ ตอนนี้เริ่มกลับมาอ่อนนิดหน่อยวันนี้ครับ
ขึ้นมา 22 22.1 นะถือว่าถูกมากนะถือว่าถูกมาก
แต่ถ้าเทียบกับช่วงต้นตอนช่วงปลาย
ไปปีมันอยู่มา 22.8.3.3 ได้แล้วนั้นนะครับ28
อ่าใช่ครับ
22.8.9แล้วนั้นผมจำได้แต่ช่วงนี้ก็มา
ครับ
22.1 ถือว่าถูกนะ เห็นบางครั้งลงไปต่ำกว่า22ด้วยซ้ำใครไปที่ญี่ปุ่นช่วงนี้ก็ถือว่าถูกลงนะแต่คนญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าของเขาแพง
ใช่ครับ ของแพงครับ
เพราะเงินเขาอ่อนนะฮะแต่เราไปเรารู้สึกว่าถูกลงนะครับ
ครับ
ถ้าคุณไม่คิดอะไรมากนะคุณไปลองเทียบเป็นเงินเยนแล้วไปกินเอาง่ายกินก๋วยเตี๋ยวที่นู่นนะชามนึง700-800 เยนเงี้ย
อืม
นะมันก็ค่าเองไม่ถึง200 กว่าบาทไม่ถึงนะถูกไหมว่าพันเยนมัน22
ครับ
200 กว่าบาท
อ่าใช่ครับ200 กว่าบาท
มันถ้า 700-800มันไม่ถึงนะแต่ในแง่คนที่กินบ้านเราราคาไม่ลดนะ
ใช่บ้านเรานี่แพงขึ้นทุกอย่าง
ราเมงราคาไม่ลงนะ
จริงครับ
นะครับช่วงนี้ก็ญี่ปุ่นถูกกว่านะครับนะแล้วก็ทางด้านของสำนักข่าวอีกข่าวหนึ่งครับสำนักวิจัยครับนะคานาลิสนะครับเขาบอกว่าสมาร์ทโฟนเฉพาะ Apple นะที่ส่งไปขายในจีนนะครับนะเขาบอกว่า Apple ยังคงเป็นเจ้าตลาดอยู่ครองส่วนแบ่งอยู่มา 17% แต่ตอนนี้เองหัวเว่ยนี่ตามขึ้นมานะ
อืม
17% เหมือนกันนะหัวเว่ยครับ
ครับ
แต่ยอดการส่งเข้าไปขายในยอดอะไรที่เรียก ยอดส่งสมาร์ทโฟนไปในจีนร่วงลง 25% ในไตรมาส 4ยอดส่งเข้าไปลดลงนะเพียงแต่ว่าเขายังครอง
อ๋อ
market share ได้อยู่เดี๋ยวต้องรอดูเพราะตอนนี้เองเรื่องนะหายใจไม่ค่อยคล่องแล้วเพราะว่าคู่แข่งเบอร์2ขึ้นมาจ่อติดต้นคอเลยนะครับนะเดี๋ยวมารอดูกันต่อไปว่าจะแซงหรือไม่แซงครับนะช่วงนี้ก็ติดตามดูนะครับนะสำหรับตัวของ
อืม จริงครับ
Apple ในตลาดหุ้นในตลาดเมืองจีนครับเรื่องของสมาร์ทโฟนนะครับนะส่วนตัวของ
ครับ หุ้นที่
วันนี้มือขวา
volume เยอะสุดนี่ก็เป็นมาสเตอร์
วันนี้โดนถล่มเข้าไปโอ้โหอันนี้นี่ถือว่า
แซงเดลต้ามาเลย แต่เขามี big lot ด้วยมี big lot ด้วยครับ
เตื้องขึ้นมานะ ถือว่าเตื้องขึ้นมานะครับนะปิดที่32ลบไป8 25ก็ตอนเช้าถึงลงไปฟอร์เลยนะครับนะ
อืม ลงไป27กว่า
แล้วก็ตัวของเดลต้านะครับก็ 138.5 นี้ลบไปบาท50นะแล้วก็ตัวของ CPO ครับ56 บาทบวกที่มาตังแล้วก็ตัวของกัฟครับ 60.5 วันนี้บวกมา50 ตังค์นะครับเนี่ย
ครับ
ตัวที่ผมก็ซื้อก็คือตัว True ฮะช่วงนี้ True ถือว่าแข็งนะครับนะมาแบบเรื่อยๆไม่หวือหวาแต่ก็มาอยู่ครับตัว True
ครับ
ตอนนี้12 บาทแล้วนะก็บวกไป 0.5 จุดดัชนีครับบวกมา50ตังค์ก็ 0.6 0.46นะ
ครับ
โฮมโปรที่ rebound นะ35 ตังค์ก็ 0.36 เมื่อวานนี้ตัวที่มาแรงเป็นตัวของดูโฮมนี่ดูทรงๆไปนะครับนะโฮมโปรนี่มาทำหน้าที่แทนนะครับนะแล้วก็
อืม ครับ
CRC ครับบวกไป75 ตังค์ 0.36 ออกวันนี้วันแรกอีกนะไอ้นะ
อ่าใช่ช็อปนี่ครับ
EDC วันที่ 6ใครจะซื้ออะไรก็เก็บภาษีลดหย่อนภาษีก็ว่าไปนะครับนะวันนี้วันแรกครับนะตอนที่16นะครับนะ
จริงครับ ครับ ถูกครับ
แต่ก็มีคำถามนะทำไมรอบนี้ผมว่ามันดูน้อยนะเพราะว่าอีก 20,000 มันไปซื้ออะไรนะซื้อโอท็อปใช่ไหมเรายังไม่รู้เลยโอท็อปอยู่ตรงไหนโอท็อปอะไรอยู่ไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวต้องไปรอดูกันนิดหนึ่งนะครับว่ามันจะ
อืม ครับ
active หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่คือถ้าซื้อปกติทั่วไปก็ 30,000 บาทนะครับนะครับตัวของEDC นะครับนะแล้วก็
ครับ
CBG ครับก็วันนี้บวกมา3 บาทนะถือว่าอันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์นะเพราะ2วันก่อนหน้านี้มันลงอยู่เลย2วันนี้มาขึ้นมาแรงนะบวกไปหลายบาทอยู่นะฮะสำหรับ
ครับ
CBG ครับนะ 0.24 จุดนะฮะสำหรับตัว CBG นะครับนะเอาละครับมาดูคำถามตอบดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บนะ
เรียกกลับมาได้ ครับ
ถ้าได้มีส่งเข้ามาได้เลยในคำถามนะ เดี๋ยวเรามาตอบกันให้หมดเลยนะ
โทษนะครับ แกนใช่ไหม อึ๊บอ่ะมาละ
คำถามแรกวันนี้คือตัวบาฟครับถามว่าน่าเก็บไหมบาฟ
ครับ โอบานี่หลุด10 บาทไปผมดูอยู่เหมือนกันนะ
คือคำถามว่าน่าเก็บไหมจริงถ้าคุณดูหุ้นอย่างนี้นะคำตอบมันตอบอยู่แล้ว
ราคา
อยู่เฉยๆ นะครับนะคุณไม่มีคุณถือว่าคุณโชคดีไปแล้วนะครับนะ
ใช่ครับ
คือจริงบาฟมันธุรกิจมันเนี่ยผมว่ามันไม่มีคู่แข่งนะมันทำเติมน้ำมันกับหลักเติมน้ำมันไอ้เครื่องบินนะฮะครับนะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วยิ่งถ้าเรามองว่าการท่องเที่ยวบ้านเราฟื้นตัวคนเข้ามาปุ๊บยังไงก็แตกเครื่องบินขึ้นลงมันก็ต้องเติมน้ำมันนะครับนะแต่บท
ใช่ครับอันนี้อาจจะมีความกังวลในเรื่องของ ในเรื่องของสัญญาสัมปทาน
อ๋อ
มันอยู่ในช่วงรอยต่อ
นะครับนั่นก็เป็น
อันนี้เท่าที่ตามข่าว
แต่ไป
แต่ราคาก็ลงมาเยอะครับ
เยอะเยอะเยอะแบบเยอะเกินผมว่าโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ก็อยู่เฉยๆไม่ต้องมายุ่งกับเขานะครับนะแต่คนที่มีอยู่แล้วอาจจะต้องทำใจถืออยู่ก่อนนะเผื่อมีอะไรดีๆอาจจะมี
มันลึกจริง ครับ ครับ
rebound ก็ได้นะครับนะแต่ช่วงนี้ถ้าคนไม่มีก็อยู่เฉยๆเพราะว่าราคาหุ้นไม่ฟื้นเลย
อืม รอเห็นจุดกลับตัวหน่อยนะครับ
นี่ลงมาทางเดียวเลยนะไม่ active ไม่อะไรเลยนะตลาดจะมี active บ้างวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่ไม่มีนะถ้าเป็นอย่างนี้อยู่เฉยๆดีที่สุดนะครับนะไม่มีก็ถือว่าโชคดีไปแล้วแล้วก็ TU ถามว่า TU อะไรนะ TU AOT ตัวไหนน่าสนใจ ราชบุรีใช่ไหมฮะ
ครับ
คือถามมาอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวหุ้นอะไรกันเลยแล้วก็มันไม่ได้เทียบเคียงกันไม่ได้ด้วยนะครับเพราะหุ้นคนละกลุ่ม
อืมคนละกลุ่มกัน
นะครับแล้วคนละหนึ่งคนละกลุ่มคนละไซส์ด้วยราคาก็ต่างกันนะครับนะแต่ถ้าถามจริงอย่างนี้ถ้าถามผมก็มองตัวหลักผมมองตัวผมเดิม
ครับ
AOT
อืม
นะครับนะ
เพราะว่าทรงดี ทรงก็จริงๆใกล้แนวรับด้วยนะครับ
ลงมาผมยังมองซื้อเหมือนเดิมก็ AOT นะครับแล้วก็รอไปหน่อยนะฮะก็ AOT นะครับนะแล้วก็ตัวท็อปฮะ ไม่มา
ครับ
นี่ไม่มานะนี่ถือว่า ดีขึ้นมาแล้วก็อยู่กับแคบๆเลย
อืม
ไม่ค่อยวิ่งนะช่วงนี้นะครับอันนี้มอง27
ครับ
บาทไปก่อนตัวท็อปนะจริงแล้วมันมีโอกาสถึง29นะแต่ผลมันไม่มานะตัวท็อปนะแต่ถ้าอย่างนี้มอง27
อืม ครับ
บาทก่อนเลยนะ
แต่อย่างน้อยก็ไม่หลุด25นะ ถ้ามองในแง่ดีนะครับพยายามสร้างฐานอยู่
แต่ ถ้าอย่างนี้ผมว่าถ้าถามผมนะถ้าขึ้นไปเนี่ยจังหวะขายไปบ้างก็ไม่เสียหายอะไรนะครับนะเพราะมันมีคำถามก็คือประเด็นมันน่าจะไปติดไอ้โครงการเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
ที่เขามีปัญหากันอยู่
อืม
มันเติมเงินเข้าไปเยอะนะครับนะแล้วเราไม่รู้ว่ามันเราไม่รู้ว่าเติมไปแล้วเนี่ยมันพอหรือเปล่าหรือว่ามันพอแล้วหรือทุกอย่างมันราบรื่นดีไม่รู้นะครับนะอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตคุณต้องไปรอดูกันอีกทีนึง
ใช่ครับ ต้องเพิ่มทุนเข้าไปแล้วก็ ใช่ครับ ครับ
นะครับนะนั้นช่วงนี้ท็อปเลยไม่ค่อย perform นะครับนะแล้วก็แคลคอมฮะ นี่ก็ผิดหวังนะแคลคอมนะ
ใช่วันนี้ลงมา ต่อ
ดีแล้วช้ำมันควรจะช้ำก็เด้งอยู่นะ
อืม
เด้งเหมือนตามแต่พอสุดท้ายไม่ไปก็เอียงเลยนะครับนะ
ครับ
ไม่ยืนนี้อันนี้ต้องระวังแคลคอมแสดงทรงว่าราคาไม่ค่อยไหวที่สำคัญคือวันนี้ หลุด840ลงมาด้วยนะตอนนี้มองอยู่8 บาทแคลคอม
ใช่ครับฐานเดิมเลย
นะครับ
นะครับ 8 บาทห้ามหลุดถ้าหลุดเนี่ยจะมีสัญ มัน
นี่เปลี่ยนทรงแล้วเนี่ย
มันจะมีสัญญาณปรับฐานต่อ
จะเป็นเปลี่ยนทรงนะจริงก็ไม่ควรถ้าอย่างนี้รอดูก่อนตัวแคลคอม
นะครับ ครับ
นะครับแล้วก็อะไรเอ่ย มาลีฮะ มาลีก็ไม่เอาฮะนี่ไม่มาเลยมาลีโอ้โห
ใช่มีโอกาสลงไปทดสอบโลเดิมนะตรงนี้เลย นะครับ
75 765
675 เออ765 765
765 ไม่เข้านะจริงๆก็บอกว่าช่วงนี้ถ้าไม่พูดถึง
ครับ
CBG ตัวอื่นไม่มานะครับนะมันเหมือนกับเป็นเรื่องของฤดูช่วงฤดูด้วยเพราะช่วงนี้พอมองในเรื่องของอากาศเย็นๆอย่างปกติอาจจะไม่ได้เป็น
อืม ครับ
timing เท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับนะอันนี้ก็รอดูนิดนึงฮะมาลี
เรายิ่งถ้าเกิดหนาวนานเนี่ย ตัวหุ้นที่ขายพวกเครื่องดื่มนี่อาจจะไม่ค่อยดี
ชะลอลงไปนะครับก็เลยดูเงียบๆไป
นะครับ เพราะคนไม่ค่อยร้อน
นะครับนะก็รอดูก่อนนะครับไม่ต้องไปวีผามากเบกิมฮะ
นะครับ ครับ
นี่ก็ไม่เอา
อืม
นี่ไม่ฟื้นเลยนี่สึกทำโล
ไม่ไหว ครับ
ต่ำกว่า IPO แล้วจะไม่ผิดนะครับนะ
ครับ
แล้วก็ดูอย่างวันนี้นั่งจริงแล้ววันนี้ตลาดหน้ากลับมาดีๆก็น่าจะมี รีบาวบ้างนะมันก็ช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าไม่นี่ไม่มานะนี่เงียบแล้วก็ยังดูซึมอยู่นี่มอง15
ครับ
บาทอยู่เหมือนเดิมสำหรับบีกิมฮะยังไม่ต้องรีบอะไรกับเขานะฮะ อะไรเงี้ยหุ้น อะไรปอลงมากทุกตัว คือคำถามนี้ผมอยากบอกว่าคุณจริงคำถามนี้คุณไม่ควรจะถามนะว่าคือมันเหมือนกับถามเพียงแค่นะครับนะคุณจะสเปคหุ้นระบุลงมาแล้วตัวไหนคุณจะสนใจตัวไหนแล้วตัวนั้นมานะเดี๋ยวเรามองให้มันเป็นยังไงดีไม่ดีนะครับนะครับถ้าถามนี้ก็ถามผมจริงแล้วผมก็ไม่เอาทั้งหมด
ครับ
นะครับในบรรดากลุ่มตัวนี้ที่คุณถามมานั้นปทสผ OR Top PTC นะผมบอกอยู่ที่เดิมปท
ครับ ครับ
นะที่ดูถ้าดูถือว่าแข็งกว่าเพื่อน
ครับ
นะวันนี้ยังไม่มาเลยนะ
ครับ
แล้วมันก็ลงด้วยนะแต่ก็ยังไม่มาแต่ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ถือว่าปลอดภัยเพราะมันนำมาตัวกลุ่มผมว่าตัวนี้แข็งสุดนี่นะกลุ่มของเขานะ
ครับ
ครับแล้วก็ ที่ผ่านมาเขาจะแกว่งตัวขึ้นลงมา step ละบาทอะลงมา30เด้งมา31ผ่าน11โมง32คือมันไม่ได้เยอะนะ
มันจะเทเป็นโซนครับ
เล่นเป็นโซนมันไม่ได้เยอะขึ้นไม่เยอะลงไม่เยอะอะไรนะแต่ตัวนี้ถ้าถามว่าซื้อไหนถ้าลงมาก็ได้ในการซื้อแล้วคุณก็ถือรอเข้าไปในบรรดาทั้งหมดนะ
ครับ ถูกครับ
แต่ก็ตัวอื่นต้องระวังเช่นท็อปนี่ก็ติดประเด็นอยู่สผ.นี่ต้องบอกเลยตั้งแต่เทรดมาเนี่ยราคาน้ำมันขึ้นมาขนาดนี้เขายังขึ้นนิดเดียวเลย
อ่า
นะครับ
ขึ้นไม่เยอะ
แต่คุณถามว่ามันลงมาจากข้างบนเยอะเยอะแต่จริงๆถามผมก็ถ้าเอาเอฟเซก็ปท OR ก็ไม่มาเหมือนกันนะคุณดู
ใช่ครับ
นะครับยังไม่แค่หน้าเข้านะครับแล้วก็อะไร
ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่
RS นี่ก็อยู่ห่างนะฮะ คือคำถาม RS เนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรกับ
ครับ
RS นะครับนะแต่ผมถ้าคุณถามผมว่าคุณระบุมาแล้วคุณมีใช่ไหม ติดอยู่เท่าไหร่ นะแต่ถ้าถามคุณถ้าคุณติดคุณอยู่วันนี้ต้องบอกเลยว่าทำอะไรไม่ได้
อ่า
มันลงมาอย่างเงี้ยมันลงก่อนนี้ลงมา3ฟอร์ถูกไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับนะแล้วมันก็ไม่ฟื้นด้วยนะครับนะมันต้องบางคนต้องรอให้มันเคลียร์ให้ชัดเคลียร์ให้จบในตัวมันเองก่อนนะฮะเรื่องอะไรที่คนผู้ถือหุ้นของเขาคุณ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
ผู้ถือหุ้นใหญ่เขา
ครับที่เขาโดนฟอสหรืออะไรก็ว่ามา
อะไรเงี้ย รอเขาเคลียร์ให้จบอะไรยังไงแล้ว story หุ้นเป็นไงเดี๋ยวถ้ามันดีๆมันอาจจะฟื้นกลับได้แต่ถ้าวันนี้ยังไม่ชัดเจนมันก็ยังซึมอยู่อย่างนี้แหละนะครับเพราะคนมันลงติดกันอยู่เยอะนะฮะ
ใช่ครับ นะครับโลเดิมที่บาท22เนี่ยตรงนี้เป็นโซนที่ห้ามหลุดนะถ้าหลุดก็อาจจะ
ใช่ทำโลเลยนะครับ
ในเชิงเทคนิคลงต่อนะ
นะจริงๆแล้ว IS ก็อยู่ห่างไว้ดีที่สุดนะครับช่วงนี้นะครับ
ครับ เลี่ยงไปก่อนครับ
แล้วก็อะไรสกายฮะ โอ้โหนี่ตัวนี้ถือว่ายิงเล่นยากนะ
นะครับแนวรับ20นะ
ตัวเล่นยากอยู่ แต่ทรงหุ้นดูเหมือนกับพยายามจะยืนนะสกาย
ครับ ใช่ครับต้านก็เส้น5วันตรง21บาท80ตรงนี้ก่อนแต่ดูถ้ายืน20ได้ยังอาจจะแบบลุ้นแกว่งในกรอบนะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะแต่ก็ ถ้ามองส่งก็บังไว้ก่อนเพราะหุ้นมันลงมาค่อนข้างจะเร็ว
ใช่ครับ
นี่มันทิ้งไม่กี่วันลงมาข้างล่างเลยครับ
นี่ครับแล้วก็ PIM
นี่ก็ไม่มานะช่วงหลัง อันนี้ก็ตามกลุ่มนะเพราะกลุ่มเรือก็
ใช่
ไม่ใช่ช่วงของเขา
ครับเมื่อปีที่แล้วชนตรงแนวต้านใหญ่ๆเนี่ย9บาท20 9บาท30เนี่ยเราชน 3-4 รอบไปนะเราก็ไม่ผ่านนะครับวันนี้ปรับฐานลงมาเนี่ยก็
อีตรงนี้เลย
มีโอกาสลงมาต
815นี่เลย
รงกรอบล่างแล้วกันนะครับ
815นี่ห้ามหลุดเลยนะถ้าหลุดมานี่เปลี่ยนตรงกันขาลง
อืม ใช่ครับอาจจะได้เห็น7บาทกลาง
นะ ถ้าอย่างนี้เราดู815นะไม่ได้มองซื้อนะไม่มีไม่ควรเข้านะครับนะเดี๋ยวถ้ามีแล้วคุณมอง815ถ้าสุดท้ายไม่อยู่จริงก็ออกก่อนนะครับนะ
ๆอืม ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ราชบุรีฮะ เมื่อกี้ถามมันเนี่ยราชบุรี ก็เราบอกแล้วถ้าคุณถามผม3ตัวผมบอกคุณไปแล้วว่าผมมอง AOT นะครับนะ
อืม ครับ
นี่ก็เหมือนกันแล้วนะกลุ่มไฟฟ้าไม่มานะแล้วก็อะไรเอ็กโคฮะ นี่แสดงว่าติดหุ้นไฟฟ้าอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ ถามให้มันตรงประเด็นไปเลยนะฮะเอ็กโคก็ไม่ค่อยน่าเข้านะฮะดูส่งแล้วมัน
ครับ
ยังไม่ค่อยมานะครับนะในเอ็กโคนะฮะก็มีแค่มี rebound นิดๆหน่อยนะฮะแต่ถามว่าฟื้นกลับไปไหมผมว่ายากนะเพราะชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยหุ้นไฟฟ้าเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงกราฟนะมีกิมพีซีดูส่งได้ไม่มีตัวไหนมานะฮะ
ทรงเป็นขาลงหมดนะครับ
เงียบหมดเลยแล้วก็หุ้นพลังทางเลือกก็ไม่มีตัวไหนมาเหมือนกันนะครับนั่นจริงแล้วผมว่ายังไม่ค่อยมาเพราะวันนี้มันมีคำถามนั่นหนึ่งก็คือ
ใช่ ครับ
ต้นทุนสูงขึ้นนะครับแน่นอนต้นทุนราคาก๊าซอะไรต่างสูงขึ้นสองคือค่าไฟที่จะปรับลงมา
อืม
ลงยังไงปรับยังไงเราไม่รู้
ใช่ตอนนี้ยังมีปัญหามันยังคลุมเครืออยู่
เราไม่รู้นะนั้นช่วงนี้หุ้นไฟฟ้ามันเลยไม่ค่อยมาทั้งกลุ่มนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ตัว EA ถามมาด้วยมัน
วิกฤตผ่านวิกฤตอย่างผมว่าอย่างฮะ
อ๋อใช่ครับตัวนี้ผมตามอยู่เหมือนกันก็คือว่าเดี๋ยวช่วงประมาณปลายเดือนนี้หรือไม่เกินต้นเดือนหน้านะครับจะมีหุ้นเพิ่มทุนที่ราคา2บาทเนี่ยที่เพิ่มทุน1ต่อ1เนี่ยเข้ามาเทรดนะครับต้นทุนเขาต่ำที่2บาทผมว่าถ้าเข้ามาช่วงอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะมีแรงขายคนก็จะแย่งกันขายนะครับยังไงช่วงเนี้ยก่อนหุ้นเพิ่มทุนเข้าไม่ควรเข้า
อืม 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 กด อืม
นะครับชะลอลงทุนก่อนดีกว่า ครับ
ถ้าถามว่าผ่านแล้วก็เรื่องคือประเด็นหนึ่งไอ้คือถามว่าผ่านวิกฤตยังไม่ผ่านนะเพราะว่าอะไรหุ้นกู้ไงหุ้นกู้มีหลายชุดเลยรู้อยู่ยังไงนะคุณไปดูกันให้ดีๆนะครับสำหรับตัวของ
อ๋อครับ อืม ใช่ครับ
EA นะครับนะ
อืมครับยังมีอยู่ครับ แล้วก็
คลินิกเหรอ
คลินิกนะครับ
KLINIIQ ฮะ
NIQ ครับ
นี่ก็ตามกระแสอีตัว master เลยนะดูมันก็
ใช่ ครับมันหลุดแนวรับ28นะแถวๆโซน 28ต้นๆนะ
ใช่ จริงแล้วไม่ควรเข้านะฮะอันนี้ต้องรอดูนิดหนึ่งนะ
เลี่ยงไปก่อนเราดูแรงขายให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึงครับ
มันคือมันไม่รู้ว่ามันคือเรามองว่ามันพื้นฐานผมไม่รู้มัน
เบรกมาวันแรก
story มีอะไรแต่แน่นอนเมื่อตัว
ครับ
master มัน lead นำลงมาปุ๊บอย่างเงี้ยคือกลุ่มคล้ายคลึงกันนะฮะ
ใช่ครับก็ลงไปทั้งกลุ่ม
มันก็ลงตามไปเลยนะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็ต้องลองรอดูนิดนึงก่อนนะไม่ต้องไปผลีผลามอะไรกันมากกับเขานะครับ
ใช่ครับเลี่ยงไปก่อน ครับ
โอเคฮะ
หมดแล้วครับ
เราจบแล้วฮะเราลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ